สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาทอดไข่สะเดาจ้ะ ไม่มีอะไรมากก็ต่อยไข่เข้าไปค่ะ ใส่น้ำปลานิดหน่อย ผงนัว ง่ายๆ สไตล์บ้านๆ ถ้าเพื่อนๆจะใส่ซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ แต่ดิฉันจะทำ สไตล์บ้านๆค่ะ ตีไข่เสร็จแล้วเราก็จะใส่สะเดาลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาสะเดาใส่เลยค่ะเพื่อนๆ สะเดาไม่จำเป็นต้องลวกจิ้ม ปลาหวานอย่างเดียวนะคะ เป็นน้ำพริกป่นพริกปลาร้าของเรานี่ก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะติดไฟให้ร้อนค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดกันเลยค่ะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ สไตล์บ้านๆของเรา ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่กับ ลงไปเลยค่ะ ไข่สะเดาของเราลงไปเลยค่ะ เขี่ยให้เขา แตกกระจายหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทอดเข้าไปเรื่อยๆค่ะ เมนูแนะนำจากเพื่อนๆเคล็ดลับไม่มีอะไรมากง่ายๆ เพราะว่าเราจะทานกับน้ำพริกปลาร้านะคะ หรือว่าแจ่วบ้องก็ได้ค่ะ ง่ายๆเลยเพื่อนๆ คืออยากจะแนะนำว่าสะเดาไม่จำเป็นต้องลวกทาน กับน้ำพริกปลาหวานอย่างเดียวนะคะ เราสามารถ ทำอย่างอื่นทานได้ค่ะ สะเดาก็จะสุกง่ายอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรนะคะ เขาไม่เป็นแผ่นก็ไม่เป็นไรจ้ะ เพราะว่าตะหลิว ถ้ามีตะหลิวแบนๆมันก็จะเป็นแผ่นนะคะ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสได้ค่ะ เคยทำไปแล้วค่ะเพื่อนๆ อร่อยมาก จากนั้นเราก็จะปิดไฟตักใส่จานได้เลยค่ะ เห็นข้าวเหลืองกรอบอย่างนี้แล้วใช้ได้เลยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีจ้าว่าเป็นยังไงค่ะ ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะ ไข่ทอดสะเดาหรือสะเดาไข่ทอดของเรานะคะ เป็นไงบ้างจ้า มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ